สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆจ้าวันนี้พี่จอยมาอีกแล้วมาพร้อมเมนูนะคะเมนูเด็ดในตำนานอีกแล้วค่ะวันนี้วัตถุดิบมีด้วยกันดังต่อไปนี้หนึ่งก็ข้าวสวยไทยที่ต้องเป็นข้าวเย็นค้างคืนค่ะทุกคนค่ะปลากระป๋องวันตอนนี้เทรนปลาป้องมาแรงมาพี่จอยต้องอินเทรนค่ะทุกคนค่ะตามด้วยไข่ซองฟองค่ะซองฟองหรือซองลุซองน่วยนั่นเองจ้า น้ำปลาด้าทิพรสเล่าแล้วทิพรสเล่าแล้วนะจ้าทุกคนจ้าและก็ อันดับสุดท้ายแล้วก็คือในส่วนของซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำอย่าใส่มานะคะทุกคนค่ะใส่มามันจะดำนะคะขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกจะเอาข้าวสวยนะคะข้าวเย็นนะคะใส่ได้ลงในกำมังค่ะทุกคนค่ะตามด้วยนะคะตัวนี้เลยซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำอย่าใส่มานะคะใส่มามันจะดำตอนเล็กๆไปโจใส่แม่ใส่มาดำดำเดี๋ยวค่ะตามด้วยน้ำปลา ตราทิพพารสอันนี้ก็เยาะไปสักเล็กน้อยนึงนะคะเพราะว่าเราจะใส่ปลากระป๋องลงไปเดี๋ยวเราคอยมาปรุงรสอีกทีนึงนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับทุกคนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันปันนี้ปันนี้เลยนะคะคลุกคลุกคลุกนะคะในช่วงของปลากระป๋องไปเจ้าก็เปิดนะคะเปิดปลากระป๋องเรื่องนี้ปลากระป๋องเปิดง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนกับพี่น้องค่ะจะกินปลากระป๋องทีต้องเรียกพี่ๆน้องๆมาช่วยกันเปิดเลยทีเดียวตอนนี้เปิดปุ๊บนะคะง่ายๆมากๆเลยทำคนเดียวได้บายบายปลากระป๋องมีแค่สองตัวเท่านี้ละค่ะหนึ่งกระป๋องนะคะ ต้องครับขออภัยทุกๆคนด้วยเลยนะคะบอกพอดีจะตัดคลิปแบบผิดพลาดไปนิดนึงขั้นตอนการใส่กระเทียมเจียวใส่น้ำมันผัดกระเทียมเจียวผัดไข่เลยให้ไปโดยปริยายค่ะมาถึงขั้นตอนนี้ไปจอยใส่ข้าวลงไปผัดผัดกับไข่กันแล้วก็ปลากระป๋องในกระทะเลยนะคะขออภัยในขนาดของกระทะด้วยนะคะเล็กมากมากแต่ว่ามันแบบจำเป็นค่ะทุกคนมีใบนี้ใบเดียวนะยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งประการหนึ่งที่จะฝากขออภัยไว้ด้วยคือการถักขั้นตอนการปรุงอาหารและก็กระบวนการทำอาหารของพี่จอยอาจจะแบบลัดขั้นตอนไปบ้างไม่ถูกต้องตามกระบวนความตามหลักโภชนาการนะคะแต่ทุกเมนูที่พี่จอยทำออกมาอ้างอิงมาจากเมนูในวัยเด็กค่ะทุกคนค่ะถ้าหากว่ามันไม่ถูกตาถูกใจหรือว่าไม่ถูกชะตาสำหรับนักโภชนาการหรือว่าคนที่มีมีความรู้ในเรื่องของการทำอาหารพี่จอยขออภัยนะคะนี่ค่ะเมนูข้าวผัดปลากระป๋องที่พี่จอยทำในวันนี้เมนูอ้างอิงในตำนานหน้าตามันก็จะออกแบบเป็นประมาณนี้ทุกคนค่ะสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะแต่งจานได้สวยนิดนึงค่ะตามด้วยแตงกวาค่ะหั่นเชียงค่ะทุกคนค่ะแตงกวาหั่นเชียงนะคะวางวางลงไปแบบนี้นะคะตามด้วยต้นหอมค่ะโมก้อนไม่มีดอกแต่วันนี้ทำให้มันดูดีขึ้นมาสักนิดนึงมะนาวนึ่งซีค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะเมนูข้าวผัดปลากระป๋องเมนูในวัยเด็กเมนูเมนูในตำนานค่ะมาสู่กระบวนการชิมค่ะทุกคนขออนุญาตตักแบ่งใส่จานนะคะเพราะนี้ไปจะทำการชิมให้ทุกคนดูเท่านั้นข้าวเยอะมาค่ะกินมกนี้ผมแบบเดินไม่ไหวไม่รอกันเลยทีเดียวตักข้าวมาบีบมะนาวตัดความข้าวนิดนึงค่ะเพราะมันเป็นปลากระป๋องนะคะทุกคนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่ปะมับเข้าไปเลยอืมรสชาติตามด้วยแกเลียนสักนิดด้วยด้วยแตงกวาค่ะอื มอร่อยค่ะทุกคนค่ะเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำกินแล้วก็อิ่มกันทั้งบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะเน้นอิ่มค่ะอ้อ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 พี่จอยลืมเป้าลืมเป้าร้อนพุทธจะเกิดจะคายทิ้งจะเสี้ยวจะเสี้ยวแบบพับหลักไม่เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ทนทนทนเดี๋ยวก็รู้ว่าเรากินร้อนคราวคราวนี้มีบทเรียนพี่จอยก็อนุญาตเป้าก่อนค่ะเป้าก่อนค่ะทุก ใครไม่เคยทานลองไปลองไปทำกินดูนะคะ แล้วอาจจะปรับปรุงแต่งรสปรุงรสได้ตามใจชอบได้เลย ไม่ได้ฟิกตายตัวต้มแบบไหนพันไหนพันไหนนะคะทุกคนค่ะก่อนจะฝากกันวันนี้ฝากทุกคนกดใจกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะพี่จอยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำคลิปมากๆเลย และก่อนจะไปในวันนี้ฝากทุกคนตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทค่ะใช้ชีวิตในทุกวันบนความไม่ประมาทและจะมีความสุขนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะ